สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องมาลีนนท์จะพามากินก๋วยเตี๋ยวเนาะ มื้อนี้จักสิได้เฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดงานเนาะ อีพ่อก็บ่ว่าจั่งใด ฝนก็ตกเนาะจ้ะมื้อนี้ ก็เลยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวต้มเส้น ต้มเส้นก๋วยเตี๋ยวเด้อนี่ เกา ไอ้เส้นก๋วยเตี๋ยวแห้งแหม จักสิลวกจั่งใด ประมาณโดนส่ำใดก็บ่ฮู้เนาะ นี่ก็ยังแข็งๆ อยู่ ยังบ่นิ่มอยู่เนาะ เดี๋ยวต้มไว้ก่อน เดี๋ยวเบิ่งน้ำ น้ำซุป มีทั้งหมูทั้งไก่เนาะ เฮ็ดกิน เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ห้องหก หกคักหกแน่ ปลั๊กไฟ สายไฟไหม้มื้อเช้านี้ ยามมันอันนั้นอีพ่อฮ้าง ก็เลยเอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะพามาเบิ่งมา ปึ๊บ เดี๋ยวเนาะ ปรับขากล้องยังไงวะ ปรับขึ้น ช้อนบ้านเฮาเนาะ ช้อนบ้านเฮานี่ ช้อนบ้านเฮา เพิ่นแยกขายเนาะ อันละ 1,000 วอน แต่ว่าแมรี่กินผู้เดียวดอก ช้อนบ้านเฮา ช้อน มันค่อยกินง่าย <laughs> เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวมา เดี๋ยวทิชชู่อยู่ไหน เอามาเตรียมไว้ ทิชชู่เช็ดช้อน เดี๋ยวรอเส้นก่อนแป๊บหนึ่ง ปรุง เปื่อยแล้วล่ะ เพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่อีพ่อ โอ้ สิมีเสียงกะเริงกะลังจักหน่อยเด้อพี่น้อง เอ๊ะ อันนี้ อีพ่อบ่กินหลายดอก อึบ นี่ถ้วยเฮาสิเอาไปให้อีพ่อกินนำด้วย เออ อย่าฟ้าวรวยนี่ เพราะน้องถ่าย เอาถ่าย ไม่ได้ทำหน่อยสิ ใส่ไป อูให้อีพ่อกินนำ ใส่อันนี้ให้ไหม พริกเผา ขอบคุณ ช้อนเล็กไปไหนวะ ใส่พริกเผาให้อีพ่อหน่อยนึง ใส่น้ำตาล ใส่น้ำส้มนิดนึง น้ำส้มนี่โดนไฟเด้ โดนไฟ อีพ่อบ่มักเผ็ด ใส่หน่อยเดียว เดี๋ยวจะเอาไป เอามาสิ มาตักลูกชิ้น เนื้อนี่เปื่อยเบิดแล้ว หมู หมูกับไก่เปื่อยแล้ว เอาไปให้อีพ่อ เอาไป ไป เอาไปให้อีพ่อก่อน เอาพูดดิพูดรอคุยกับท่านผู้ชมรอแน่เลย
สวัสดีครับ พ่อนนท์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เอาถ้วยเส้นไปใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่นะครับ เราก็เอาผักชีโรยผักกาดลวกนะครับนี่โรยเข้าไปนี่ก็ไอ้กระเทียมเจียว อยู่ป่ะ
อยู่ขอบคุณครับ ว้าว น่ากินมากเลยพ่อนนท์อุ้ยปรุงน่ากินมาก
ใส่น้ำตาลใส่น้อยๆนะใส่เยอะไม่ได้มันหวานนะครับ
เดี๋ยวพ่อนนท์กินโชว์ด้วยเนาะ
ปรุงด้วยพริกป่นใส่หลายเผ็ดนะครับ ใส่น้อยเผ็ดน้อยใส่หลายเผ็ดหลายนะครับน้ำปลาจักหน่อยนะครับ
อย่ากินเค็มนะคะ ไม่นี่นิยมกินเค็มเนาะแล้วก็บ่กินผงชูรสด้วยจ้ะเมนูนี้บ้านนี้บ่กินผงชูรสเกลือซีอิ๊วขาวน้ำตาลเนาะ
ตะเกียบ
แซ่บคือเก่าพ่อนนท์ใส่พริกเผาหรือยัง
บอ
ไม่ใส่เหรอ
ชิมนี่ก่อน
ใส่พริกเผา ของแม่ยิน่ากินไหมคะนี่
แซ่บละพี่น้อง
นี่ เห็นหน้าพ่อนนท์
เดี๋ยวพ่อนนท์จะกินโชว์ก่อนนะครับ กินแล้ว ร่างกายแข็งแรงดี
อาหารครบ5 หมู่
เส้นอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ อร่อยไม่อร่อยก็ไม่ซื้ออีกเราทดสอบ
ซื้อจากหมาดไทยมานะครับเส้น ลองดูนะครับเส้นนี้
จะนุ่มหรือเปล่า
อร่อยอยู่ อร่อยครับ อร่อยครับ เพิ่มผักหน่อย ผักกาดนี่ก็ปลูกเองนะครับจากสวน อยู่นี่ไม่ค่อยได้ซื้อผักกินนะครับ ผักไทยเราก็จะปลูกกินเองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เกิดการจามพริกเล็กน้อยนะครับ พริกนี่เราก็คั่วเองครับคั่วเองตำเองนะครับ
จะได้อร่อยหอม
หอม หอมอร่อยนะครับ
ข้าวคั่วก็ตำนะคะไม่ได้ปั่น
ทุกอย่างตำเองจากครกหินนะครับ
ถ้าทำ เป็นไงเป็นไง
สุดยอด
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะพ่อนนท์
สวัสดีครับขอลาไปก่อนนะครับ